บ้านน้ำมองลงข้างล่าง ดูข้างล่าง อะไรน่ะ
เว้ยตุ๊กแกเลี้ยงตุ๊กแกด้วยเหรอ
ใช่
นี่นี่เลี้ยงตุ๊กแกครับ
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่
อืมตุ๊กแกเพิ่นน่ารัก
อยู่ในเราขอขวดของเรา
น่ารักมากอืม
ขอ
อื
ขอควายเข้านา
มอย่าอย่าดื้อนะอย่าดื้อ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  อย่าดื้อโอ้ยเลี้ยงตุ๊กแกด้วยเหรอ
อ่าฮะ
อ่ะ มาดูพี่ทะพี่อ่านกอไก่อืม วันนี้
กอควาย
อ่า อ่า
เอาใหม่เริ่มต้น
โอ้
ก็เอ้ยกอ
โรงเรียนไม่ได้ไปนะครับ
ไก่
<coughs>
ก็เอ้ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเรา ขอกวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอละกังห้องฟ้างองอใจก็จอจันใช้ดี ชอ ชอชิงเอาใหม่ เออกอไก่มันไม่แรงกอเอ้ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเรา ขอควายของเรา ขอควายเข้านา ขอคนขึงขัง ขอคนขึงขัง
เดี๋ยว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 อย่าร้องเสียงดัง เดี๋ยวกำเดาจะไหล
ใจก็ หัวจานใช้ดี ชอชิงตีดำชอช้างวิ่งหนีซอโซล่างตีชอกระเชอคู่กันยอหญิงโสภา ดอชาดาสวนเพน ตอประตักหนหางพอทาเข้ามารอ พอนำมนโพหน้าขาวทอผู้เท่าเดินย่องนอนนี นอนนีไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่ารามตุงทอทุง แหวกคนทอทอ ทอทหารอดทน
อู้ ปึ้ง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  โอเค
ไทยกับเขมร
โอ้ไทยกับเขมร
ไทย
อืมไทยแลนด์
ไทย
เรารักประเทศไทย
เราย้ายประเทศไทย
ทอทงอ้าว
ทอ
ทอทงแล้วอะไร
ทอทงคนนิยม
อืม
นอนหนูขวักไขว่บอใบ บอไม้ไม้พับผงปอปลาตากลม ผอพึ่งทำรัง พอฝาทนทานพอผ่านวางตั้งฟอฟัน
อืมใช่ เวลา ใส่พานไป ไหว้แม่โอ้ยวันนี้วัน วันนี้วันแม่แต่หนูไหว้แม่แล้วใช่ไหม ไหว้วันนี้ตอนเย็นไหว้อีกไหม ไม่ไหว้เหรอวันนี้เป็นวันแม่จริงๆนะ
ไม่ เขาไม่ได้แต่งชุดสวยๆ
เอาต้องแต่งชุดสวยๆแล้วถึงจะ
วันนี้วันอาทิตย์ ใช่ไหม
วันนี้วันนี้วันแม่เอ้า รายการบ้านทำเสร็จหรือยังไปเอามาให้คุณ
พอพานวางตั้งฟอเดี๋ยวอ่านก่อน
อันนี้มัน
พอพานวางตั้งฟอ
อันนี้เราอ่านได้หมดเลยพี่น้องอ่านก่อน
พอพานก็อ่านจัง
อันนี้เพิ่งเปิดรูปมือซื้อซื้อให้ตั้งแต่อยู่
ซอทำเผากลางใบ
ศูนย์เด็กเล็กคุณครับผม
บอมาคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
ตอนนี้ ตอนนี้อ่านได้หมดแล้วเขียนหนังสือได้แล้วครับผมเขียนชื่อเขียนหยังเจ้าของออกหมดแล้ว
รอเรือพายไป รอลิงไต่ เราวอแหวนลงยาสอสาลาเงียบเหงาสอฤษีหนวดยาวสอเสือดาวขนองหอหีบใส่ผ้าดอกจุฬาพักขย
อ่านเกินเลยเนาะแต่เปิดเบิ่งรูปซื่อ
ออ่างเนืองนองหอนัก หอนักฮูกตาโต
ๆโอ้โหเจ๋งมากเอาเก็บไว้ไปเอาการบ้านมาให้คุณครู อ่ะไปเอาการบ้านมาให้คุณครูดูก่อนว่าทำเสร็จหรือยังคุณครูจะได้ ตรวจแล้วก็เอาไปส่งแม่ครู เฮ้ยเฮ้ยอย่าดึงอย่าดึงแรงขาดดิ ไหน นั่งลงโอ้โห โอ้โหเด็กหญิงเด็กหญิงอะไรเนี่ย
แพทองธารเนองศา
โอ้แพทองทาน
นามสกุลศรีพิทักษ์
เอา นี่นะครับ กออี
จี
กออีกิ
กออีกิ
จออี
จิ
ตออี
ปิ
นออี
นิ
ปออี
ปิ
วออี
บออี
วออี
วออีวิ
โอเค อ่ะ กออี
กออีกี
มออี
มออีมี
ตออี
ตออีตี
นออี
นออีนี
ปออี
ปออีปี
สออี
สออี สออีสี
ถูกต้อง กออี
กออีกี
มอยอือ สระอือ มออือ
มือ
ตออือ
ตออึตึ
นออือ
นออึนึ
ปออือ
ปออึปึ
นออือ
นออึอีกแล้วเหรอ
นออือ นออือลึ
นออึลึก
อืม โอ้ย เนี่ยมันเป็น อันนี้
ขี้
<laughs> อือสระอือ
สระอือ
เออสระ
สระอุ
สระอือนี่สระอือกออือ
กออือกือ
มออือ
นออือมือ
รออือ รออือ
รออือลือ
เออ บออือ
บออือบือ
ออือ
ออือ
<laughs> โอ้โห เขียนนามสกุลทำไมเขียน ตัวใหญ่แท้
สวยเนาะ
อืมเขียนสวยเลยเนาะ อืม นี่ครับตัวหนังสือ โอ้ ถ้า แต้มสีพร้อมบ่
แมน
โอ้คุณครูให้แต้มสีพร้อมบ่
แมน
ป้าที่นี่อย่างที่สีนี่วะ
กะมันปิดรูไหม
อืม ว้ายสีอย่างที่สีนี่วะ ฮะ
ใจหลายสีเป็นสีเขียว
โอ้กีฬาสีเป็นสีเขียวใช่บ่โอ้ สระอึ สระบือกระบือเออเอ้ยง่วงคือตาหักเถอะวะ ระบายสีงามเถอะวะ เออ อีหลาเมีย เดี๋ยวคุณครูก็ให้ แบบฝึกหัดหยุดเมื่อกี้เพิ่นหยุดสี่มือก็ให้ คุณครูเพิ่นสิให้มือละเอ่อหนา
นาสี่อัน
สี่อันเพราะว่าหยุดสี่มือครับผม โอเคฝากกดติดตาม
บออยากฝาก อยากให้บานาน่าเหลียงน้ำก่อน
เรียนน้ำก่อนเรียนหยังล่ะ เอานี่ไปเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมาท่อง เอ บี ซี นี่นี่นี่ที่เร็ว เอานี่ไปเก็บเก็บดีๆเด้อมันสิขาดบ่ได้ส่งแม่ครูดิ
ไม่อยากไปเรียนบ้านดงนุ่ง
ฮะ เอียงก็
ไม่อยากไปเรียนบ้านดงนุ่ง
อยากไปเรียนบ้านไหนอยากไปเรียนบ้านกลาง
บ้านกลาง
โอ้โหอยากไปเรียนบ้านกลางบ้านกลาง บ้านกลางเสียค่าเทอมหรือเปล่า
แป๊บ จะเอาดินสอกัน
ดูคนตีโป่งอย่างนะครับนั่นครับนะครับเอากึ๊บ ตีโป่ง ใส่ชิ้นครับ ถอดชุดครับโอ้โห ไม่โชว์นะครับโชว์นะครับ
ตอบกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบาย
จ้าอีหลาเชฟหยัง
ให้ระบายสี
เออเดี๋ยวพอพาไปเติมแก๊สก่อน
เอา
สวัสดีครับ